ปีใหม่ก็ผมว่าสุขที่สุดคือการแบ่งปันนะการเห็นคนอื่นมีความสุขมากขึ้น ก็ได้เป็นความสุขที่ แท้จริงมั้งโอเคสวัสดีครับพวกเราสวัสดี
สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ก็คงเริ่มงานกันแล้วนะคะแอดมินก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ และก็น่าจดจำด้วยค่ะช่องแอดมินเองนะคะ วันนี้ก็อายุครบ1ขวบพอดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมรับฟังและก็แบ่งปันเรื่องราวกันค่ะ ช่องแอดมินก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมพลคนด้อมส้มนะคะด้อมชัชชาติค่ะพรีวิวหนังดังนะคะ บันเทิงฮอลลีวูดรวมถึงข่าวดังต่างประเทศค่ะวันนี้แอดมินก็มีเรื่องดีๆนะคะ ก่อนวันสิ้นปีของพ่อเมืองชัชชาติมาคุยกันค่ะ สิ้นปีเนี่ยพ่อเมืองก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้พักร้อนหรืออะไรเลยค่ะ ยังคงอยู่กทมนะคะ แล้วก็ไลฟ์อัปเดตบ้านเมืองของเรานะคะ อย่างต่อเนื่องมาตลอดค่ะแอดมินเลือกมาคุยนะคะ วันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ตรอกสาเกถนนอัสดางเขตพระนครค่ะ ท่านพ่อเมืองชัชชาติสิทธิพันธุ์นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเราค่ะ ท่านมอบของขวัญปีใหม่คนไร้บ้านค่ะ ท่านไปเยี่ยมจุด Drop-in นะคะสำหรับแจกอาหารให้กับคนไร้บ้านนะคะ
เขาเรียกว่าตอกสาเกนะแล้วก็อยู่ใกล้ๆราชดำเนินนอก แล้วก็เป็นจุดที่เรา มีการแจกอาหารให้กับผู้ที่ยากไร้นะ จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยจะมีการแจกอาหารริมถนนราชดำเนินกลางเยอะมากทำให้คนมารออาหารแล้วก็เป็นภาพที่แบบ เหมือนกับสกปรกรกรุงรังนะเราจัดจุดแจกอาหารไว้ที่นี่ก็ให้ผู้ที่ ใจบุญเอามาช่วยกันก็เป็นเรื่องปัญหาหลักของกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพเองก็มีคนที่ยากไร้แล้วคนไร้บ้านอยู่
ปัจจุบันเขาได้กำหนดจุด Drop-in ไว้ 2 จุดนะคะสำหรับแจกอาหารคนไร้บ้านค่ะ จุดที่ 1 ค่ะ บริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้านะคะ ช่วงกลางวันค่ะ จุดที่ 2 นะคะ บริเวณตรอกสาเกถนนอัสดางในช่วงเย็นนะคะ ทุกคนที่จะมารับอาหารเนี่ยต้องใส่แมสนะคะ เรียงแถวรอรับให้มีระเบียบค่ะ ท่านผู้ว่าชัชชาติท่านกล่าวค่ะว่าบริเวณตรอกสาเกตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับราชดำเนินนอกค่ะ เป็นจุดที่กทมค่ะจัดให้มีการแจกอาหารกับผู้ยากไร้นะคะ โดยก่อนหน้านี้คนเร่ร่อนค่ะจำนวนมากเลยนะคะก็ใช้ทางเท้าถนนราชดำเนินกลางเป็นที่หลับนอนค่ะ แล้วก็พักรอผู้ใจบุญมาบริจาคอาหารนะคะ ซึ่งไม่เป็นระบบระเบียบแล้วก็ภาพไม่น่ามองนะคะ จึงจัดจุดแจกอาหารไว้ที่ตรอกสาเกค่ะ ให้ผู้ใจบุญเนี่ยนำอาหารมาแจกนะคะ แล้วก็อัตราส่วนของคนที่มารับอาหารในจุดนี้นะคะ เราสามารถแบ่งเป็น 70-30 ค่ะ 70% นะคะคือคนจนเมืองค่ะ กลุ่มนี้นะคะเขาไม่ได้ไร้บ้านนะคะ เพียงแต่ว่ายากลำบากค่ะ เขาจะมารับอาหารนะคะ รวมถึงนำกลับไปจุนเจือครอบครัวค่ะ บางท่านเนี่ยเดินทางไกลนะคะ ที่สัมภาษณ์เนี่ยท่านพ่อเมืองสัมภาษณ์มาจากลำลูกกาเลยนะคะ เพื่อมารับอาหารค่ะ ส่วนอีก 30% นะคะคือคนไร้บ้านค่ะ ที่ว่ากินนอนอยู่ที่นี่เลยนะคะโดยในอนาคตค่ะกทม.ก็มีแผนนะคะ ที่จะย้ายจุดแจกอาหารไปยังประปาแม้นศรีค่ะ ทั้งนี้ค่ะพ่อเมืองบอกว่าการแจกอาหารนั้นเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาคนไร้บ้านที่ปลายเหตุนะคะ ต้นเหตุเนี่ยคือต้องแก้ที่การฝึกอาชีพค่ะ ตอนนี้ค่ะกทมนะคะกำลังทำงานกับกระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะพ่อเมืองชัชชาติกล่าวนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยคือสภาพความเป็นจริงค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเมืองเนี่ยมีทั้งคนที่กินดีอยู่ดีนะคะ และก็คนที่ยากลำบากค่ะ การจัดระเบียบและการแก้ปัญหาคนไร้บ้านเนี่ยต้องค่อยๆทำด้วยความละเอียดอ่อนค่ะ ซึ่งมีหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่จับพวกเขาไปอยู่ให้เป็นที่เป็นทางล่ะใช่ไหมคะท่านพ่อเมืองบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะคะ เขาเดินอยู่ริมถนนค่ะ ที่ใครๆเนี่ยก็มีสิทธิ์เดินนะคะ ทุกคนเป็นคนเท่ากันค่ะ เขาอาจจะแค่เป็นคนโชคร้ายชั่วคราวเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่แจกอาหารก็จะมีคนเอาอาหารมาแจกก็จะมีทั้งคนที่เป็นคนไร้บ้าน และคนที่ยากจนที่อาจจะรายได้น้อยก็มา เอาอาหารทานเสร็จอาจจะกลับไปฝากคนที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วกลับไปอยู่มันถ้าคนที่เห็นอยู่แถวเนี้ยประมาณ 100% เนี่ยก็จะเป็นคนไร้บ้านสัก 20-30% อีก 70% ก็จะเป็นคนจนเมืองแหละที่ประหยัดค่าใช้จ่ายก็จะมาหานี่ก็จะมีเจ้าภาพใจบุญเนี่ยมาเอาอาหารมาแจกก็จะจัดให้เป็นระเบียบนะอนาคตเราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งที่อยู่ตรงไอ้ประปาแม้นศรีนะนี้ก็ได้เช่าที่เตรียมให้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องร่วมมือกับหลายหน่วยงานนั้นปีใหม่ปีนี้ก็นึกถึงคนที่ยากลำบากนะว่าหลายๆคนก็ปีใหม่ก็อาจจะไม่ได้อยากฉลองหรอกเมื่อกี้เราก็ซื้อไอติมแจกเขาไอติมถ้วยหนึ่งก็เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้แล้วก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นั้นจริงแล้วแก้ปัญหาเรื่องแจกอาหารคงเป็นที่ปลายเหตุนะในต้นเหตุคือต้องแก้เรื่อง การฝึกงานอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานกับทางพม. ทางรัฐมนตรีก็เข้มแข็งก็ร่วมมือกัน
สำหรับโครงการย้ายจุด Drop-in ค่ะ ไปยังอาคารประปาแม้นศรีนั้นนะคะพ่อเมืองชัชชาติกล่าวค่ะว่าต้องการให้มีจุดสวัสดิการเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนผ่านค่ะในอนาคตเนี่ยจึงอยากให้มีพื้นที่ถาวรนะคะ เพื่อการบูรณาการร่วมกันทุกหน่วยงานค่ะ1 ปีที่ผ่านมาเห็นนะคะว่าการร่วมมือกันคือหัวใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะคะ ซึ่งกทมเนี่ยก็คงไม่ได้มีงานมากเท่ากับภาคเอกชนนะคะ รวมทั้งเรื่องการสร้างจุดสวัสดิการต่างๆ ให้เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งท่านขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะที่มาร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะ แล้วก็ขอให้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งทรัพยากรทางกทมเนี่ยเขามีพร้อมหมดค่ะ อนาคตการสร้างให้มีอาคารประปาแม้นศรีเนี่ยเป็นศูนย์รวมสวัสดิการคนไร้บ้านเป็นที่เหมาะสมมากค่ะ ซึ่งสามารถทำที่พักอาศัยชั่วคราวนะคะ ที่พักอาศัยสำหรับการเปลี่ยนผ่านค่ะทำจุดสวัสดิการนะคะทำที่สร้างอาชีพนะคะทำศูนย์บริการสาธารณสุขค่ะ เหล่านี้คือทางออกที่ช่วยคนไร้บ้านมีจำนวนน้อยลงนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถกลับเข้าสู่ชีวิตปกติได้มากขึ้นค่ะ ทางกทมนะคะขอความร่วมมือกับผู้ใจบุญที่ประสงค์จะบริจาคอาหารให้กับคนเร่ร่อนนะคะ สามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์การนำอาหารมาแจกจ่ายคนไร้บ้านตามลิงก์นี้นะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็สร้างความปลอดภัยให้กับส่วนรวมค่ะความคิดของแอดมินนะคะ เขาก็เป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วค่ะกรุงเทพของเราเนี่ยมีคนที่สบายอยู่แล้วจำนวนมากพอสมควรนะคะ เราต้องดูแลคนเปราะบางกลุ่มนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไร้บ้านนะคะ คนพิการค่ะ เด็กต่างๆที่ขาดโอกาส และก็ทรัพยากรนะคะ ซึ่งคนไร้บ้านเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องถาวรนะคะ เป็นแค่จังหวะในชีวิตค่ะ เรียกว่าโชคร้ายเหมือนที่ท่านพ่อเมืองบอกนะคะ เขามาจากคนละทิศคนละทางค่ะ บางคนก็ทะเลาะกับที่บ้านนะคะ เรียกว่าปัญหาทางใจค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แต่เมื่อบ้านเนี่ยไม่ได้สวยงามเสมอไปค่ะ พวกเขาจึงเลือกที่จะออกมาสู้ชีวิตข้างนอกตามลำพังนะคะ ซึ่งกทมก็ร่วมมือกับเอกชนค่ะ มีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องมาทั้งปีเลยนะคะ ที่ผ่านมาแอดมินก็นำเสนอพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดเราโอบกอดเขาค่ะ ให้โอกาสเขานะคะ คิดว่าคนกลุ่มนี้ค่ะจะสามารถกลับมายืนและเข้าสู่สภาวะปกติได้ไม่ยากค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเรื่องง่ายๆนะคะ ซึ่งกทมทำอยู่ค่ะ เช่นการมีห้องน้ำค่ะ ที่ซักผ้านะคะ มีอาหารค่ะ สิทธิประโยชน์ค่ะ การดูแลรักษานะคะ โดยเฉพาะยิ่งค่ะ การมีบัตรประชาชนค่ะสำคัญมากๆค่ะ เพราะเขาเนี่ยจะสามารถใช้ยืนยันตัวตนสมัครงานนะคะ แล้วก็มีงานทำในที่สุดค่ะ พอมีงานทำนะคะ ก็สามารถไปเช่าบ้านค่ะ ไปตั้งต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้หลุดจากวงจรเหล่านี้ได้นะคะ ทางกรุงเทพมหานครของเราค่ะนำโดยพ่อเมืองชัชชาติสิทธิพันธุ์ของเรานะคะ ท่านเต็มที่กับเรื่องนี้มาตลอดค่ะสำหรับพ่อเมืองแล้วนะคะ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพของเราทุกคนค่ะ ถือว่าเป็นประชากรกรุงเทพ 100% เท่าเทียมกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะทิ้งให้เขาลำบากไม่ได้ค่ะ เดินหน้าค่ะหนุนปัจจัยตั้งต้นชีวิตใหม่ให้กับพวกเขานะคะ คนไร้บ้านแต่ไม่ไร้ค่าในสายตาพ่อเมืองของเรานะคะ เพื่อให้กรุงเทพของเราเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสถานภาพนะคะ และเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงค่ะ